ขึ้นมาขึ้นมา ลงจากรถตำรวจตำรวจ ลงมา ลงมา ลงจากรถ โทรศัพท์โทรศัพท์
ลงโทรศัพท์โทรศัพท์
เคลียร์ปืน เคลียร์ปืน ได้แล้วได้แล้วเคลียร์เคลียร์
เคลียร์ปืน
โทรศัพท์อยู่นี่ครับ ไปป๊อปเลย
แปดสองสามสี่ดีมากใกล้ๆ ฟอร์จูเนอร์ฟอร์จูเนอร์หยุดฟอร์จูเนอร์เบรก จอดเลย วางปืน
ผมเข้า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 
ลงลง โทรศัพท์โทรศัพท์
เอาเลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไปแล้วเคลียร์ปืนเคลียร์ปืน
แก้ปืนเฮ้ย ป๊อป ใช่ป๊อปไหม ล็อก
ไปล็อกผมอ่ะ
มือไป
เดี๋ยวได้เดี๋ยวเดี๋ยวคนคนตัวคนตัวคนตัว
ตัวตัวเดี๋ยว
มากี่คัน
คันเดียวพี่คันเดียว
มากี่คัน
คันมาเลยคันคันเดียวพี่
ไปขึ้นบนรถ
คันเดียวครับ
โทรศัพท์ได้แล้วครับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
เอาหน้ารถหน้ารถ
แฟงแฟงแฟงเดี๋ยวเดี๋ยวแฟง
ยอดยอด
หน้ารถหน้ารถ ได้แล้วได้แล้วโทรศัพท์ได้แล้ว ได้แล้วครับได้แล้วครับ
เอาปืนมาไหมมีปืนไหม
ไม่เชื่อแล้วเอ้ยหูฟังหูฟังเอาหูฟัง
เอาฟังออก
เอาหูเอาหู